ตรุษจีน 65 มหากุศลครั้งสำคัญ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองลูกนิมิตปิดทององค์จำลองพระประธานอุโบสถ วัดบุญนาคประชาสรรค์วัดต้นลำแพนตำบลยี่สารอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เริ่มงาน 30 มกราคมถึง 5 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ ร่วมทำบุญปิดทองพระ ปิดทองลูกนิมิต ถวายสังฆทาน ทำบุญผ้าป่า สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต เลือกซื้อมหกรรมสินค้าราคาถูก และสวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงาน พลาดไม่ได้ทุกคืนชมฟรี มหรสพดัง 29 มกราคม ยิ่งใหญ่ระทึกใจกับการโชว์เครื่องเสียงบ้าน 30 มกราชมดนตรีน้องการมิวสิกปะทะตลกน้าเช้าสามสลึง และสุดหากับยายชาเทิดเทิง
ไปไหนบางทีแต่งตัวนั้นนุ่งกางเกงยีนใส่เสื้อยืดก็บอกยายชาใช่ไหมเนี่ยเอ้าขนาดกูปลอมตัวขนาดนี้มึงยังจำกูได้เลย
31 มกราชมดนตรีน้องเมย์มิวสิกปะทะนักร้องพม่า และคอนเสิร์ตศิลปินเพลงฮิตฝ้ายพรชนก
จะได้หัวใจสุขสน น้องก็บ่ทนถึงจนบ่เหงา สัมพันธ์ขาดกันสองหาว
1 กุมภาพันธ์พบกับศิลปินเพลงดัง ลูกเจี๊ยบทัศนี
ความเหงา คือเหตุให้ส่องเฟซแฟนเก่า บัดนี้ว่างเปล่าทุกโพสต์ที่เราเคยหวานซึ้ง
ปะทะสายันบ้านไทยและนาตาลีสีเพชร
อ้างว่าติดฝนอยู่แถบฝั่งทนทุกก็คืน ดึกดึกดื่นดื่นแถวแถบฝั่งทนฝนดี เป็นบ้า
2 กุมภามาแล้วตลกคนดังหน้าไม่ทันสมัย ปลาครับเชิญยิ้ม
หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย
ปะทะเจ้าพ่อรำวงย้อนยุคตัวจริงออสโฟเอส
เรียนจบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจรก่อนเข้าป่าเสียราวเข้าไปแบกปืน
3 กุมภาชมคอนเสิร์ตศิลปินสาวแหม่มพิมานรำ
คบกันมานานไม่ยอมให้ใช้นามสกุล รักเละชุลมุนก็พอจะอดทนไหว มารักเธอจนเกินพอใจ
4 กุมภามหามันกับศิลปินเพลงฮิตแก้วปิ้งไก่พบกับแก้วมณีทรัพย์
อีแก้วปิ่งกา
หอมลุ่มชะไข่แถวไหนเนี่ย
ท้ายวัดมะวึง
5 กุมภาพันธ์ปิดท้ายงานสถานเวทีกับยอดรักคอมโบปะทะศิลปินสายันเพชรอุทัย
เชิญมาลุงป้านาอาทุกท่าน เรามารำวงกัน สุขสันต์สนเส รำวงยอดรักของโบแสดงเล่นโชว์ตื่นใจตื่นตา
20 มกราคม ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสิ่งของเข้าโรงทาน ติดต่อสอบถามได้ที่ไวยาวัจกร โทร 0983564277 จองร้านค้าโทร 0818802572 อย่าลืม 30 มกราคมถึง 5 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ เที่ยวงานประจำปีปิดทองลูกนิมิต ปิดทององค์จำลองพระประธานอุโบสถ วัดบุญนาคประชาสรรค์วัดต้นลำแพนตำบลยี่สารอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม การคมนาคมสะดวกสบาย คณะกรรมการและศิษยานุศิษย์ร่วมจัดงาน มหรสพในงานชมฟรี เที่ยวสนุกยิ่งใหญ่ได้กุศลแรง
ลูกนิมิต คือเครื่องหมายเขาใช้หวายหิวเฮหัน ปิดทองแล้วงามแพลวพัน พระสุวรรณ